ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัท A-MA-TE ราสุผู้ผลิตรายการเกมถอดรหัส
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต่อเนื่องจากวันศุกร์ที่แล้ว คุณนิวแชมป์3สมัย ต้องมาเจอคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวอย่างคุณตอง ต้องบอกคุณผู้ชมกันก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคู่นี้อาจทำให้ห้องส่งของเรานั้น ลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียว ว่าแล้วเราไปให้กำลังใจพวกเขากันต่อเลยครับ
รหัสภาพต่อไป6พยางค์6พยางค์ มาครับ ขึ้นที่คุณนิวส์ครับตอบครับตอบว่า
ปราสาทเขาพนมรุ้งครับ
ถูกสิครับ
สำหรับภาพแรกเป็นภาพของปราสาท ภาพที่2เป็นภาพของภูเขา ต่อมาเป็นภาพของการพนมมือ และสุดท้ายเป็นภาพของรุ้งกินน้ำ เมื่อมารวมกันก็สามารถถอดรหัสเป็นคำว่า ปราสาทเขาพนมรุ้ง ซึ่งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ
7,000 เท่ากันแล้วนะครับ
ใจตุบเลยครับพี่คริส
7,000 เท่ากันแล้วตอนนี้ คุณตองครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกครับว่าคุณจะสู้เท่าไหร่
2,000 ค่ะ
2,000 สู้ครับ อ้าวรหัสภาพต่อไป5พยางค์ มาครับ 3ภาพ5พยางค์ ยังไงครับคุณนิวครับ คุณนิวส์ครับตอบว่า
สะพานพระปิ่นเกล้าครับ
ไม่ใช่ครับ เวลาที่เหลือครับ เป็นของคุณตอง คุณตองตอบว่า
สะพานพระนั่งเกล้าค่ะ
ถูกต้องครับ นิดเดียวเอง โอ้โห
ก็ถือว่าตรงตัวกันเลยทีเดียวนะครับเพราะเป็นภาพของสะพานพระสงฆ์ที่กำลังนั่งและคนที่กำลังเกล้าผมเมื่อมารวมกันก็จะเป็นคำว่าสะพานพระนั่งเกล้าง่ายๆแบบนี้ไงครับ
นี่ทางนี้ข้างหน้าก็ steal กันไป steal กันมาเหมือนกันนะฮะได้ไปอีก 4,000 เป็น 9,000 ครับคุณตอง ในขณะที่คุณนิวเหลือ 5,000 สู้เท่าไหร่ครับ
5,000
นั่นไง
1,000ครับ
1,000 รหัสภาพต่อไปนี้นะครับ3พยางค์ มาครับ คุณตองครับตอบว่า
พญานาคค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้โห เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว พระนะฮะมียาแล้วก็ตอนพี่โอ บวชนาคนะครับ เอาล่ะคุณนิวส์ครับตอนนี้กลับกลายเป็นว่าแชมป์สามสมัยของเรานะฮะเหลืออยู่ 4,000 จะสู้เท่าไหร่ครับ
4,000 4,000 4,000 4,000 4,000
อ่า 1,000ก่อนครับ
1,000 1,000 นะครับ เอ๊ะเล่นลองของรางวัลหรือเปล่า 1,000 สู้มาเป็น 2,000 ตรงกลาง รหัสภาพต่อไปครับมี3พยางค์ มาครับ สามพยางค์ ครับคุณนิวส์ครับ
วงโคจรครับ
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมครับต้องสังเกตดีๆนะครับเพราะจะมีวงกลมวงอยู่ที่ภาพของวัวโคและภาพของผมจรรหัสภาพชุดนี้จึงเป็นคำว่าวงโคจรนั่นเองครับ
โอ้โหไม่ยอมกันง่ายๆจริงๆกลับมานะครับทางคุณนิวสิก 2,000 เป็น 5,000 คุณตองยังมี 9,000 ลองพักรบดูก่อนเผื่อจะแบบว่ามีกระจิกกระใจสู้มากกว่านี้ พักรบดีกว่าแล้วมาดูกันครับว่าของรางวัลในข้อต่อไปนี้จะเป็นอะไรเชิญมิสเตอร์เหลิมครับ เอาละ ไมโครเวฟนะครับขนาดกระทัดรัด
หรือไม่ก็ หนุ่ยสาลิน
นั่น
ทำไมฮะ
หนุ่ยไมโคร
ไมโครเวฟ
อ๋อไมโคร
ไม่น่าเล่น
อ๋อกับพี่เวฟสาลิน ได้อยู่ ไมโครเวฟนะครับใครตอบถูกรับไปเลยไม่มีการสู้กันด้วยเงินที่คุณ นะสะสมเอาไว้และทางสตีลเองก็ไม่มีสิทธิ์ รหัสภาพนี้นะครับมี2พยางค์ ไมโครเวฟนะ มาครับ นิวส์ครับ
กระจับครับ
ผิดครับไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับ ยังไงครับคุณตอง ไมโครเวฟไมโครเวฟไมโครเวฟ ไมโครเวฟ ได้ไหม4 3 2โอ้น่าเสียดาย น่าเสียดายอ่ะดูอีกทีภาพกระชัดเจน มือกำลังทำอะไรฮะ
จก
จกข้าวเหนียว กระจกครับ
น่าเสียดายจริงๆนะครับคุณตองเพราะสองภาพนี้คือภาพของกะบนใบหน้าและภาพของมือที่กำลังจกข้าวเหนียวเมื่อมารวมกันแล้วจึงเป็นคำว่ากระจกยังไงครับ
น่าเสียดายนะครับผมที่ของรางวัลไม่ได้ไปนะครับสำหรับทั้งคู่แต่ยังไงเกมก็ยังไม่จบนะฮะยังต้องสู้กันต่อเพื่อพิชิตเงินล้าน ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับคุณนิวส์ครับคุณสมัยที่3แล้วเหลืออีกแค่17สมัยเอง
ครับผม
นะตอนนี้คุณนิวส์นะครับมีอยู่ 5,000 คุณตอง 9,000 เป็นสิทธิ์ของคุณตองนะครับ ที่ จะเลือกว่าจะสู้เท่าไหร่สู้เท่าไหร่ดี
อยากประลองกับพี่นิวไปนานๆค่ะ 1,000 พอค่ะ
สู้ 1,000 นะครับสู้เลยครับ รหัสภาพต่อไปนี้ แค่2พยางค์ มาครับ อย่ามัวแต่มองผู้ชายในรูปนะครับผม10 วินาทีครับเตรียมตัวครับทีมสตีล กดไหมครับทางนี้คุณนิวส์คุณตอง คุณนิวส์ครับ
เต๊ะจุยครับ
แต่จุย ยังไม่ใช่ครับ1 วินาทีหมดสิทธิ์ทีมสตีลครับ
พร้อมแล้วสตีลครับ
เบอร์2ครับ
เซอร์ไพรส์ครับ
โอ้
เซอร์ไพรส์
ย
หนุ่มเซอร์
หนุ่มเซอร์บวกกับราคาครับราคาเป็นภาษา
กับ
อังกฤษว่า price
price tag นะเขาเรียก price tag เซอร์ไพรส์ รับไปเลย 2,000 โอ้โหเก่งมาก
แหมรหัสภาพชุดนี้คุณผู้ชมทายกันถูกหรือเปล่าครับเพราะเป็นภาพของชายหนุ่มที่แต่งตัวเซอร์และเป็นภาพของป้ายราคาซึ่งภาษาอังกฤษคือคำว่า price เมื่อสองคำนี้มารวมกันจึงเป็นคำว่าเซอร์ไพรส์นั่นเองครับ
เอาล่ะโอ้โห steal กันเก่งจริงๆนะครับตอนนี้คุณนิวส์ครับแชมป์เหลือ 4,000 คุณตอง 8,000 ไม่มีใครตอบถูกเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นสู้กันที่ 2,000 ครับ
ได้ครับ
รหัสภาพต่อไป3พยางค์ กองกลางมีอยู่ 4,000 นะครับ มาครับ
ต้องเรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลยทีเดียวนะครับและแบบนี้ใครจะเป็น Davinci คนต่อไปช่วงหน้าเรามาลุ้นกันต่ออดใจรอสักครู่ครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน เทสโก้โลตัส PT
รหัสภาพต่อไปครับ3พยางค์ กองกลางมีอยู่ 4,000 นะครับ มาครับ คุณนิวส์ครับตอบว่า
กล้วยหักมุกครับ
กล้วยหักมุก ถูกต้องครับ
ก็ถือว่าตรงตัวอีกแล้วนะครับเป็นภาพของคุณกล้วยเชิญยิ้มต่อมาเป็นภาพของการหักและสุดท้ายนะครับเป็นภาพของไข่มุกจึงสามารถถอดรหัสได้เป็นคำว่ากล้วยหักมุกคุณผู้ชมเคยทานกันบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
เอาละตีเสมอขึ้นมาแล้วนะครับเป็น 6,000 เท่ากัน คุณตองครับเขาเสมอเราแล้วตอนนี้ สู้น้อยๆแล้วรู้สึกเสีย อยากลองสู้เยอะๆไหม สู้เท่าไหร่ครับคุณตองครับ
ช่วงหลังๆมานี่แผ่วค่ะขอ 2,000 ก่อนแล้วกันค่ะ
2,000 อ้าวสู้ที่ 2,000 นะครับ รหัสภาพต่อไปนี้ครับ4พยางค์ มาครับ15 วินาที4พยางค์ดูดีๆ10 วินาทีแล้วทีมสตีลครับ คุณนิวส์ครับ
ทอมแอนด์เจอรี่ครับ
ทอมแอนด์เจอรี่ถูกต้องครับ โอ้โห วินาทีสุดท้าย ทอมแอนด์เจอรี่นะฮะภาพแรกทอมแฮงค์ นะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงกำลังแอนโยคะอยู่สุดท้ายก็เจอรี่ F4
ครับผม
ทอมแอนด์เจอรี่ นะ ก็คิดได้นะทีมงาน อ่ะตอนนี้นะครับแชมป์นะฮะกลับมานำนะครับมีอยู่ 8,000 คุณตองเหลือ 4,000 รีบไปเหรอครับ
ไม่รีบค่ะไม่รีบ
ไม่รีบจะสู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ค่ะ
สู้ที่ 1,000 ครับ รหัสภาพต่อไปนี้นะครับ มี4พยางค์ มาครับ สี่ภาพสี่พยางค์ คุณตองมาแล้วครับตอบว่า
ขวัญใจช่างภาพค่ะ
ขวัญใจช่างภาพ ถูกครับ กลับมาเป็น 5,000 แล้วนะครับคุณขวัญอุสามณีหัวใจช่างและแน่นอนรูปภาพขวัญใจช่างภาพ คุณนิว 7,000 คุณตอง 5,000 นิวครับ
ครับ
สู้เท่าไหร่ครับแชมป์
1,000ครับ
1,000 เป็น 2,000 ตรงกลาง รหัสภาพ ต่อไปนี้มี3พยางค์ มาดูกันมา คุณนิวส์ครับ
ผีตองเหลืองครับ
ผีตองเหลือง แคสเปอร์แคสเปอร์แคสเปอร์3ทีแคสเปอร์คือผี ใช่ไหม3ตัวก็ตองสีเหลืองถูกครับผม เอาล่ะดึงกลับมานะครับเป็น 8,000 แล้วสำหรับคุณนิว หลับยังครับทีมสตีล รออยู่นะอย่าหลับนะเดี๋ยวพลาดโอกาส
ทุกคนที่นี้ตอบได้เกือบหมดครับ
ครับ ทุกหมดเมื่อกี้นี้
ยก ครับผมยกเว้นผมคนเดียวนะฮะ
อีกแล้วเหรอ ตอนนี้แชมป์นะครับ 8,000 คุณตอง 4,000 คุณตองครับ
2,000 ค่ะ
2,000 เลยมาสู้ที่ 2,000 เอาสิ รหัสภาพต่อไปนี้ครับ3พยางค์ มา คุณตองครับ
บินลาดินค่ะ
บินลาดิน ถูกครับ โอ้โห ผมไม่ต้องอธิบายนะตรงตัวเลยนะครับ บินลาดินทำให้คุณ กลับมาเท่า ที่ 6,000 บาท เลือกถูกเมื่อกี้ที่สู้ 2,000 6,000 เท่ากันครับ คุณนิวส์ครับแชมป์
1,000ครับ
สู้ที่ 1,000 ครับ 2,000 อยู่ตรงกลาง ดูซิว่าจะง่ายเหมือนบินลาดินหรือเปล่า รหัสภาพต่อไปนี้ 5 พยางค์ มาครับ
โอ้โห เป็นรหัสภาพที่มีถึง 5 พยางค์และใครจะเป็นผู้พิชิตรหัสภาพชุดนี้กันแน่ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาถอดรหัสกันต่อนะครับ สุกี้ MK คูไลโพเบลสเปรย์บายโดนัท สนับสนุนโดย ซิมเพนกวินวัยเก๋า
รหัสภาพต่อไปนี้ 5 พยางค์ มาครับ ยังไงครับยังไงครับอันนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับผู้หญิง8 วินาทีอ้าวทีมสตีลครับมิสเตอร์เหลิมเตรียมตัว ข้างหน้า กดไหมครับ2 วินาที ทันครับคุณตองครับ
สวนลุมพินี
ยังไม่ใช่ครับผม และก็เวลาหมดแล้วด้วยครับทีมสตีล
ก็ลกแล้วครับ ก็ steal เลย
เบอร์16ครับ
สวนลุมไนท์บาซ่าค่ะ
สวนลุมไนท์บาซ่าถูกต้อง โอ้โห สวนนะฮะ ลุมยีราฟกำลังโดนสิงโตลุมอยู่ ท่ามกลางคืนนะท่ามใต้แสงจันทร์และ FC นะฮะฟุตบอลคลับนะฮะ บาร์เซโลนาหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าบาซ่านั่นเองสวนลุมไนท์บาซ่า steal ไปอีกแล้วนะครับทีมของมิสเตอร์เหลิมของเรา แต่ไม่เป็นไรทางด้านหน้าเท่ากันอยู่ที่ 5,000 สู้กันคนละ 2,000 ครับ รหัสภาพต่อไปนี้4 พยางค์ มาครับ คือที่คุณนิวครับตอบว่า
กินปูนร้อนท้องครับ
ถูกต้อง เอาล่ะ จาก 3,000 เท่ากันตอนนี้คุณนิวส์ครับคุณได้มาอีก 4,000 เป็น 7,000 ต่อคุณตอง 3,000 บาทสู้เท่าไหร่ครับคุณตองครับ
3,000 3,000
เมื่อสักครู่สู้
3,000
2,000 แล้วมันได้นะสู้พันเดียวทีไรไม่ได้ทุกที ยังไงดี จะเชื่อผมหรือเปล่า
ถ้าเขาจะมีดวงแชมป์ก็ให้เขาได้ดวงแชมป์ค่ะ
3,000
แต่ถ้าเกิดว่าครั้งนี้ดวงเป็นของเราเงินต้องกลับมาที่เรา เท 3,000 ค่ะ
3,000 เอา ใจเด็ดจริงๆสู้ที่ 3,000 เท่ากับว่าข้อนี้คุณตองต้องถอดรหัสให้ได้ ไม่งั้น กลับบ้าน ไม่ตอบก็กลับบ้าน จะเป็นแชมป์สมัยที่ 4สำเร็จหรือเปล่าอยู่ที่ข้อนี้ หรืออาจจะไม่ 6,000 นะครับที่อยู่ตรงกลางทีมสตีล 6,000 นะรหัสภาพต่อไปนี้ครับ4 พยางค์ มาครับ
ก็ถือว่าใจเด็ดจริงๆนะครับที่สู้ด้วยเงินรางวัลทั้งหมดแบบนี้แล้วเขาจะสามารถโค่นแชมป์อย่างคุณนิวได้หรือไม่พรุ่งนี้ 17 นาฬิกาทางช่อง 3 และช่อง 33 ติดตามชมกันให้ได้นะครับ